ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นฤดูฝนค่ะ แล้วก็ฝนจะตกทุกวันเลยนะคะ ทุกๆคน วันนี้นะคะน้าแวะก็ไม่ได้ออกไปไหน ก็กะว่าจะทำอาหารกลางวันนะคะ กินเองนะคะ เอ่อ อาหารกลางวันมื้อนี้นะคะน้าแวะก็จะใช้กะหล่ำปีเป็นหลักค่ะ น้าแวะก็กะว่าจะทำสลัดผักกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็สปาเกตตี้ปลาทูน่าใส่กะหล่ำปีด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงฤดูนี้เขาก็จะมีถั่วแระญี่ปุ่นออกมานะคะ น้าแวะก็ว่าจะต้มถั่วแระกินด้วยค่ะ ช่วงฤดูนี้นะคะ ถั่วแระญี่ปุ่นสดนะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ น้าแวก็เอาน้ำมานะคะ แล้วก็ใส่เกลือมาต้มให้เดือด แล้วก็เอาถั่วแระนะคะ ลงไปต้มนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้นค่ะ เราเอาถั่วแระมาน็อกในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะทำให้ถั่วแระมีสีสันสวยน่าทานเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำสปาเกตตี้ปลาทูน่ากันนะคะ ช้อนสำหรับตักปลาทูน่านะคะ อันนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ นแวซื้อจากร้านร้อยเยนนะคะ ตรงกลางช้อนเนี่ยเขาจะมีรูไว้สำหรับให้น้ำออกมานะคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยเราสามารถเขี่ยปลาทูน่าเนี่ยออกมาจนเกลี้ยงกระป๋องเลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้นะคะ ที่ถุงนะคะเขาก็จะเขียนไว้ว่าลวกแค่ห้านาทีเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะที่เมืองไทยค่ะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้นะอากาศไม่ดีเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นฤดูซูยูนะคะเป็นฤดูฝนแล้วก็ทุกปีของฤดูฝนนะคะก็จะมีอุทกภัยเยอะเลยค่ะทุกปีเลยนะคะก็ข่าวเพิ่งเอ่อเมื่อวานเมื่อวานเลยนะคะเมื่อวานซืนเนี่ยฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะ ตกแบบว่าเช้าจดเย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ทางฝั่งนาแวนะคะนาแวอยู่เขตคานากาวะนะคะแล้วก็ฝั่งอาตามินะคะ เอ่อก็มีอุบัติเหตุขึ้นมาก็คือฝนเขาตกแบบตกหนักมากเลยนะคะแล้วก็ พอตกหนักมากเนี่ยดินเนี่ยเขาก็จะนิ่มใช่ไหมก็จะถล่มลงมาแล้วก็พัดเอาบ้านคนแล้วก็ พวกคนเนี่ยหาไม่เจอยี่สิบกว่าชีวิตนะคะตอนนี้ก็กำลังค้นหากันอยู่นะคะก็รู้สึกใจไม่ดีนะคะแล้วก็ข้างถนนนี่คือฝั่งอาตามิเนี่ยถนนเขาจะปิดนะเพราะว่า เอ่อพอมีอุบัติเหตุอย่างเงี้ยมีต้นไม้ล้มลงมาบ้างดินถล่มลงมาบ้างรถก็ผ่านไม่ได้ก็เลยเอ่อก็ลามมาถึงเส้นของนาแวเลยตอนนี้ก็ติดอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะนาแวก็เอาเหตุการณ์ในญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังนะคะคิดว่าคงออกข่าวที่เมืองไทยด้วยนะคะเพื่อนๆมาค่ะมามากินข้าวกลางวันกันวันนี้ออโต้ซังก็ไปทำงานเด็กๆเขาก็จะไป กับเพื่อนๆเขานะเริ่มโตแล้วนะคะนาแวก็จะมา นั่งกินกันนะคะมากินข้าวกินกันนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะให้ดูว่ามีสลัดนะคะ สลัดนี่กะหล่ำปีเราซื้อมาหัวหนึ่งนะเราแบ่งทำอาหารอย่างอื่นได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสนะแวก็จะเอาเมนูของกะหล่ำปีที่ว่าเวลาเราซื้อมาหัวหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างอะนะคะอันนี้ก็เป็นสลัดผักอันนี้นะคะที่นาแวทำนะแล้วก็มีถั่วและญี่ปุ่นเอดามะเมะนาแวโรยเกลือไปแล้วนะคะอันนี้นะคะฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นถั่วและสดนะคะถั่วและสดมันจะมีถั่วและแช่แข็งด้วยนะคะกินได้ตลอดทั้งปีแต่อันนี้นะแวะชอบคือช่วงนี้เป็นฤดูนี้เท่านั้นที่ว่าเราได้กินถั่วและสดนะคะค่ะ แล้วก็อันนี้สปาเกตตี้นี่สปาเกตตี้นะแวะก็เมื่อกี้ มีวิธีทำแบบง่ายๆนะคะเอามาฝากเพื่อนๆด้วยแล้วก็ เราใส่พริกไปหน่อยเพราะว่าอย่างว่านะคะเวลาเหนื่อยๆเราก็อยากจะกินรสแซ่บๆจัดๆนะคะมากินกันค่ะเพื่อนๆมาค่ะ สำหรับมื้อกลางวันเนี่ยทำง่ายๆกินกันง่ายๆเนี่ยนะคะ อืม อืม นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ราดน้ำสลัดสักหน่อยนึง นี่นะคะ น้ำสลัดก็เป็นน้ำสลัดงานะคะ หอมดีนะคะ แล้วแวะชอบน้ำสลัดงาของญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ เขา คอมมะ dressing อันนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆเราทำเองก็ได้นะคะ ทำไม่ยากนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนไม่มีเวลาเนี่ยก็เราซื้อกินก็สะดวกค่ะ เดี๋ยว มากินผักก่อนสิ อืม กินผักเยอะมันก็ขับถ่ายคล่องนะคะ อืม ที่ญี่ปุ่นนะตอนนี้เป็นฤดูฝนใช่ไหมคะ ฤดูฝนในญี่ปุ่นจะมีแค่ เดือนเดียวเป็นฤดูที่เป็นอะไรที่สั้น หลังจากนั้นก็จะเป็นฤดู ร้อนแล้วนะคะ ธรรมดาเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะมีการจุดพลุกัน ตามเขตต่างๆ เขตนอร์เวย์ก็มีทุกปีนะคะ เดือนเจ็ด ประมาณเดือนเจ็ด กลางเดือนเจ็ดหรือเดือนแปดเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมีโควิดมีโคโรนาก็ยกเลิก ไม่ได้จัดกันเลยนะคะ ปีนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเหงาๆนะคะ เพราะว่า เขตนแวะเป็นอันดับสองหรือสามนะ คือเขตโตเกียวเนี่ยอันดับหนึ่งที่ว่า มี คนติดเชื้อเยอะนะคะ แล้วก็รองลงมาก็โอซาก้า แล้วก็คานากาวะนะคะ น้องแวะก็กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาจะออกไปไหนมาไหนนะคะ ก็ต้องระวัง เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่า อากาศก็เปลี่ยน แล้วก็การที่ว่าเราเป็นหวัดเนี่ย อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้ฝนตก ฝนตกเราโดนละอองฝนหน่อย เราก็รู้สึก เอ่อ ครั่นเนื้อครั่นตัว แล้วก็รู้สึกจะไม่ค่อยสบายหนักตัวอะไรอย่างเงี้ย บางคนมีไข้อย่างลูกน้องแวะเนี่ยมีไข้นะคะ ก็กลัวก็หวั่นเหมือนกันว่าเฮ้ยมัน จะใช่แบบเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นติดโรคที่ว่าตอนนี้ โรคโคโรนานะคะ ก็กลัวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลรักษาตัวเองแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าเกิดที่เมืองไทยไม่รู้ว่านัตโต้มีไหมนะแวะ แต่ว่านะแวะเคยไปนะ เคยไปตามซูเปอร์ แล้วก็มีเขามีนัตโต้ขาย นัตโต้ก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า หมอญี่ปุ่นเขาวิจัยมาแล้วว่ากินนัตโต้ทุกวันนะคะวันละห่อนะคะก็ มีภูมิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันในการต่อต้าน เชื้อโรคร้ายแล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่อต้านโรคหวัดด้วยนะคะลองเข้าไปแบบศึกษาดูนะคะเกี่ยวกับนัตโต้นะคะน้าแวแนะนำเลยนะคะเป็นอะไรที่แบบสมัยก่อนอ่ะจะ กินไม่ได้กินไม่เป็นเลยไอ้การที่ว่ามันจะมีถั่วเหนียวๆถั่วเน่าอ่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าถั่วเน่าอะนะคะเป็นถั่วแบบเหนียวเหนียวแล้วก็มันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นถั่วหมักอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ชิน แต่คราวนี้พอพยายามที่จะกินเห็นเขาว่ามันมีประโยชน์ใช่ไหมคะน้าแวก็พยายามที่จะกินจนปัจจุบันนี้ต้องกินทุกวันเลยนะคะทุกเช้าเลยนะคะแล้วก็หาง่ายด้วยตามซูเปอร์ ที่เมืองไทยก็มีแล้วนะคะเพราะน้าแวเคยเคยเห็นอยู่ตามซูเปอร์นะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว ยังไงนะคะวันนี้น้าแวก็มาทักทายเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวน้าแวกินให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชมคลิปน้าแวค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ